ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข <coughs> ลาวพัฒนาของ พ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สามสิบเมษายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่เก้า ห้าเก้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะโอเก้าห้า นะครับ ครับของพ่อช่างคมพี่น้องเอ้ยสามเก้าสี่เก้า
จ้า
ออกเก้าห้า
ขายอยู่จ้ะ
นะครับ วันพุธที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม
มันมันอ่านนะจ๊ะ
บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สี่
จ้ะ
สามกับสี่บ่มามาหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเจ็ดแปดเก้ามาเก้า
เดี๋ยวเดินมาหาปากกาจ้ะ
นะครับ ครับมื้อนี้ก็พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
บัว เออ
ครับกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ อะไรก่อน หกห้าเก้า เก้าห้าเก้า จ้ะเก้าห้าเก้า
ครับวันศุกร์
จ้ะ จ้ะ
เห็นนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อช่างคม ไกลมาพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด สองกับสามนะครับ สองกับสามเน้นที่สาม ครับชุดวินพี่น้อง ครับหกเจ็ดแปด สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ หลักสาม สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ ครับ วันนี้พ่อช่างคมมันเน้นนะพี่น้องเนอะ สามหก สามเจ็ดนะครับ ครับ หลักสองก็งามนะพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืม มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง เก้า สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ แต่ว่าเก้าสามหกก็เบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สาม ครับ เรียกวิ่งกับหกเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะ ครับสองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปด ครับเน้นสามหกสามเจ็ดพี่น้อง ครับมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้อง ศุกร์ที่สองพฤษภาคมหกแปดช่างคมตำลาวคักๆวิ่งบนล่างสองกับสามเน้นที่สาม ครับเด็กติดกับหกเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด ครับเน้นสามหกสามเจ็ดนะพี่น้องเก้าสามหกศูนย์สามเจ็ดเลขสามตัวนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้แล้วขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม